ไม่เคยมีเลยนะ <laughs> จริงๆไม่มีนะคนชอบเข้าใจว่าผมเคยเป็นรัฐมนตรีแล้วคนจะมาอะไรหลายอย่าง
อ๋อ มีไหมคะมีไหม เออ เออ อืม
คนชอบคิดว่าผมเคยเป็นรัฐมนตรี
เออ
ผมไม่เคยมีตำแหน่งใดๆเลยนะ
ค่ะ เพราะ
ตำแหน่ง
เพราะฉะนั้นอ่ะจุดมุ่งหมายนะของนักการเมืองแต่ละคนเนี่ยเขาจะต้อง เอ้ย ฉันจะต้องเป็นรัฐมนตรี ฉันจะต้องเป็น เอ่อ ที่ปรึกษาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี คือจะต้องมีตำแหน่งแห่งหนน่ะ แต่คุณหมอไม่มีเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณหมอ คุณหมอบอกว่ามองว่า อ้าว แล้วสามีฉันน่ะ ไม่เห็นจะมีตำแหน่งแห่งหนอะไร แล้วจะเล่นการเมืองไปเพื่ออะไร
แต่ก็แต่แต่เขามีผลงานนะคะ
อืมอืมอืม
เช่นผลงานจำได้ว่าที่เขาอภิปรายในสภาอันแรกก็คือเรื่องรถพยาบาล
อืม อืม อืม
ทุจริตรถพยาบาล
อืม
เขาจำได้ก็ยังให้กำลังใจเขาอยู่ แล้วหลังจากนั้นเขาก็มีผลงานมาเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
และที่ใหญ่ที่สุดคือผลงานจำนำข้าว
อืม อืม
มาว่าเขาไปทำหน้าที่ของการเป็น
อืม
สส
ค่ะ
ทำให้ดีที่สุด
อา ไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่ง
ถ้ามันใช่ ถ้าผลมันจะเป็นยังไงก็
อา อา
แล้วแต่ดวงอะ
ค่ะ